สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Meiji B Complex Formula นะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะคำว่า Formula นี่นะจ๊ะความจริง Meiji อ่ะ B Complex เคยออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแบบธรรมดานะครับความต่างกันก็คือตรงนี้นะจ๊ะก็เขียนว่าปราศจากน้ำตาลแลคโตสไม่เติมน้ำตาลทรายไขมันต่ำพอดีพี่อันเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานนะครับดังนั้นเราเจออะไรแบบที่เรียกว่าอะไรไม่หวานเราจะชอบนะครับเออตรงนี้ก็เขียนมาด้วยนะครับว่าวิตามิน บี สิบสอง สูงนะครับนี่แล้วก็อะไรมีส่วนช่วยนะครับในการทำงานของระบบประสาทสมองขอโทษนะครับจุดขายเหมือนคาราบาวแดงเลยนะครับคือคาราบาวแดงเมื่อสิบปีก่อนน่ะก็ใช้จุดว่าวิตามินวิตามิน บี สิบสอง บำรุงสมองโอ้โหยังใช้คอนเซ็ปต์นี้อีกเหรอครับแบบมันดูเฉยๆไงก็ไม่รู้เนาะแล้วตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับว่านมนะครับสูตรผสมวิตามิน บี รวมนะครับแปดชนิดก็เท่ากับอันที่แล้วแหละแต่ว่าความแตกต่างของ formula กับไม่ formula อยู่แค่ตรงนี้ครับว่าปราศจากน้ำตาลแลคโตสแค่นั้นแหละโอเคครับคราวนี้ก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้นะครับก็เขียนว่านะครับผลิตภัณฑ์ปราศจากน้ำตาลแลคโตสครับวงเล็บเปิด ว่าเป็นน้ำนมโค สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนมผงขาดมันเนย สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ โปรตีนเข้มข้น สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เวลผง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ วงเล็บปิด เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช้าก่อน ไอ้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดคุณเนี่ยไอ้น้ำนมโคผสมนมผงขาดมันเนยผสมเวลเนี่ยนับได้รวมกันได้ประมาณสัก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทำไมวงเล็บปิดมันรวมได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคงจะเป็นน้ำเปล่าหรอเนาะ นะครับ คือให้เดี๋ยวก่อน ก็เข้าใจก่อนนะครับพี่เป็นคนที่อ่านของก่อนกินเฮ้ยเดี๋ยวก่อนวงเล็บคุณทั้งหมดอ่ะรวมกันได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันวงเล็บปิดพูดมัน เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ งงๆอ่ะไม่เป็นไรช่างเขาไปเถอะนะครับแล้วก็วงนี้เขาเขียนต่อนะครับว่ามีแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ วิตามินและเกลือแร่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินอี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกว่าวิตามินเยอะๆให้วิตามินมาทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวิตามินเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะนะครับใส่มา ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะดูจากส่วนประกอบทั้งหมดแล้วอ่าแกะมาก็จะมีชั้นหนึ่ง เตือนเตือน ช้าก่อน อ่าสีประมาณอย่างนี้นะจ๊ะ เออมันใส่นมผงไปจริงๆด้วยเนี่ยถ้าเกิดตามตามส่วนประกอบมามีนมผงอยู่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเพราะอะไรเพื่อนเป็นคนที่ไม่ชอบกินนมผงไงดังนั้นถ้าเกิดมีกลิ่นนมผงเพื่อนจะรู้เลยอันนี้ก็ตามตามส่วนประกอบมี สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ชอบกินนมผงไม่ต้องมากินนะ อืมมีกลิ่นนมผงจริงด้วยคราวนี้ชิมรสชาติ ตรงๆนะ จินตนาการนะครับนมผงใส่นมวัวเข้าไปนะครับมันจะมีรสชาติทั้งนมวัวและนมผง ข้อดีคือไม่หวาน ยอมรับว่าไม่หวาน ดังนั้นคนที่ไม่ชอบกินหวานเนี่ยชอบ แต่คนที่ไม่ชอบกินนมผงนะครับไม่ต้องมากินนะครับ ตัวนี้มันมีรสกลิ่นของนมผง คราวเนี้ย คุณจินตนาการได้เลย ตัวเนี้ยเหมือนกับว่าเบสนะครับเขาจะใส่ นมนมวัวไปเท่านี้ แล้วก็ใส่ นมผงครับไปหนึ่งช้อนชาแล้วคนคนกินเข้าไป ดังนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งรสชาตินะครับ ความเป็นนมผงและนมวัวออกมา คือคนพอดีเพื่อนเป็นคนไม่ชอบกินนมผงไงดังนั้นพี่ก็จะบอกว่าไม่อร่อยนะครับ เพราะว่า เราไม่ชอบกินนมผงไง แต่ว่าไม่ใช่นมผงมันไม่ดีนะ นมผงก็มีบางคนที่ก็ชอบกินนมผงนะ เป็นก็เพี้ยนไม่ชอบไปเฉย ก็ให้ผ่านเรื่องของความไม่หวานนะครับ แต่แต่นมผงไม่ได้รสชาติความมันของนมผงออกมาไง ก็แต่ว่ามันได้ความมันที่มันต่างจากนมวัวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ พี่เป็นคนที่กินนมวัวร้อยเปอร์เซ็นต์จนติดรสชาตินะ มันก็ว่าเจอกลิ่นอะไรไม่ชอบ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบกินนมวัวผสมนมผงเนี่ยได้ อันนี้ไม่ใช่นมผงแบบผสมน้ำเปล่าด้วยนะ บางยี่ห้อใช้นมผงผสมน้ำเปล่า ไอ้นี่ยังเกรดดีเลยนะครับ เป็นนมผงนะครับผสมนมวัวนะครับ ก็เกรดกันเกรดดีกว่าเจ้าอื่นนะครับ ในบางเจ้าที่เขาทำนะ ก็โอเคก็ถือว่าทำใช้ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกินนมผงก็ไม่ต้องมากินแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นนมผงออกมา ก็ หรือทำใช้ได้ครับในเรื่องความหวานก็ไม่ได้หวานมาก แล้วก็ได้ความมันอะไรรสชาตินมผงออกมานะครับ โดยเมนเมนหลักเขานำเนี่ยด้วยรสชาตินมวัวแล้วเขาก็แบบสร้างความแตกต่างไงเพราะนมวัวส่วนมากก็รสชาติไม่ต่างกันเขาก็เลยมีความแบบกลิ่นหอมอะไรของนมผงเพราะบางคนก็บอกว่านมผงหอมนะแต่สำหรับพี่อันมองว่านมผงไม่ได้หอมนะครับ ก็จะมีรสชาติของของนมผงตามมานะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับตัวนี้นะครับผมโอเคครับไม่จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกด ไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ